สวัสดีครับ กลับมาพบกับ RePower Channel กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้า Toyota Vellfire นะครับหรือว่า Alphard นะครับโฉม เอ จี เอส สามสิบ ตัวนี้เป็นเบนซินล้วนนะครับ วันนี้ลูกค้าปรึกษาเข้ามาทางเพจ RePower นะครับว่าต้องการเสริมสมรรถนะรถให้ขับขี่ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ และก็ต้องการความคุ้มค่าของช่วงล่างนะครับ โดยไม่ต้องการใช้งบประมาณที่สูงจนเกินไปนะครับ ก็เลยตัดสินใจเลือกเป็น Profender Fitz นะครับ ตรงรุ่นตัว Toyota Alphard Vellfire เอ จี เอส สามสิบ ซึ่งรุ่นนี้นะครับจะแบ่งย่อยออกเป็นทั้งรุ่นตัวไฮบริดและตัวเบนซินล้วนนะครับ กับราคา สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ เป็น strut ปรับเกลียวที่สามารถเซตค่าความสูง standard หรือว่าไม่โหลดนะครับ หรือเลือกจะโหลด ศูนย์จุดห้า นิ้ว โหลด หนึ่ง นิ้วนะครับ ก็สามารถทำได้เช่นกัน เดี๋ยวติดตั้งเสร็จแล้วเหมือนเดิมครับผมทาง RePower จะพาไปลอง แล้วก็รีวิวสินค้าตัวนี้นะครับว่าคุ้มค่าตอบโจทย์การใช้งานนะครับสำหรับ Alphard เนี่ยเมื่อใช้งานไประยะหนึ่งแล้วรถโชคจะมีอาการย้วยอย่างเห็นได้ชัดนะครับคันนี้จะ firm ขึ้นดีขึ้นขนาดไหน เดี๋ยวเราไปติดตามรีวิวดีๆจากพวกเรานะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามทางช่อง RePower Channel จาก YouTube ของพวกเราด้วยนะครับ แล้วก็สามารถเข้าไปดูสินค้านะครับ ตัวอย่างสินค้าตัวอย่างรูปภาพนะครับสำหรับสินค้าทุกอย่างผ่านเว็บไซต์ของเรา ดับเบิลยู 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 ดอท repowerthailand ดอท คอม ครับ
อ่าสวัสดีครับ อยู่กันบน Toyota Vellfire สามสิบ นะครับ หรือว่าตัวถังเดียวกับ Alphard สามสิบ มา เดี๋ยวเราไปลองรถการติดตั้ง Profender Fitz ตรงรุ่นไปแล้วจะขับขี่เป็นยังไงนะครับผม คันนี้เป็นล้อ ยี่สิบ นะครับ ยาง สองสี่ห้า ทับสี่สิบ อาร์ ยี่สิบ มาดูซิว่า Profender Fitz จะช่วยให้การขับขี่สมรรถนะของเจ้า Toyota Alphard Vellfire สามสิบ เนี่ย ดีขึ้นอย่างไรได้บ้างนะครับ มาแล้วลูกระนาดตัวแรกปึ๊บเฮ้ยโอ้โห firm แฮะ ไม่โคลงเลย ไม่ติดอาการย้วยโยนของ Alphard Vellfire สามสิบ เลย เส้นทางเดิมนะครับ ทดลองการใช้งานประจำวันนะครับ มีทั้งถนนคอนกรีตลูกระนาด ถนนลาดยาง ความเร็วต่ำ ความเร็วปานกลางนะครับ ทดสอบให้หมดเลยว่า เปลี่ยนไปแล้วจะดีขึ้นอย่างไรบ้าง แก้ปัญหาที่พวกเราเจอกันในตัวถังนี้ได้ดีขึ้นอย่างไรบ้างนะครับ อืม ใช้ได้เลยนะเนี่ย ผมว่าตัวนี้ หนึบ firm ไม่แข็งนะครับ อย่างคันนี้ลูกค้าใช้เดินทางต่างจังหวัดค่อนข้างเยอะนะครับ จะเจอปัญหาว่าเนื่องด้วยตัวถังของตัว Alphard Vellfire เนี่ย body มันใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาทางไกลเนี่ย เรื่องของลมตีตัวถังแล้วทำให้รถส่ายรถโยนเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างคันนี้ลูกค้าแจ้งว่าวิ่งบูรพาวิถีแล้วรู้สึกว่ามันยังโยนเยอะอยู่นะครับ ก็เลยปรึกษาทาง RePower เข้ามาครับว่าอาอยากเปลี่ยนโชคดีๆสักชุดหนึ่งด้วยงบประมาณที่ไม่สูงเกินไป ทางเราก็เลยแนะนำเป็นตัวนี้เลยครับ Profender Fitz นะครับ หรือว่า Fitz Z นะครับ ตรงรุ่น Toyota Alphard Vellfire สามสิบ นะครับ ปรับความแข็งอ่อน ศูนย์ถึงสิบหก ระดับนะครับ ชอบนิ่มก็ปรับไปทางนิ่ม ชอบ firm firm กระชับกระชับก็ปรับมาทางแข็งหน่อยนะครับ อย่างคันนี้ก็รถครอบครัวเราก็ปรับไว้กลางกลางไม่แข็งไม่อ่อนไปนะครับ ใช้งานในเมืองได้ไม่กระด้าง ขับเร็วๆเริ่มมั่นใจได้มากขึ้นนะครับ เพราะว่าการโยนตัวการให้ตัวของรถเนี่ยทำได้ดีมากขึ้น ปกติเนี่ยถ้าเราขึ้นลูกระนาดบน Alphard Vellfire สามสิบ ด้านหลังเนี่ยจะค่อนข้างหยุดการเต้นสปริงไม่อยู่นะครับ จะเด้งหลายทีหน่อย อย่างนี้ก็ฉับเรียวอยู่นะครับ ขึ้นลงไม่แข็งเลย แล้วก็เก็บอาการโยน อาการโคลงได้ดีเลยครับ โอเค อยู่เสนานิคมแล้ว ใช้ความเร็วได้ระดับหนึ่งเป็นถนนคอนกรีตนะครับ ผิวถนนคอนกรีตเนี่ย มองด้วยสายตาจะดูเหมือนเรียบ แต่จริงๆแล้วเนี่ย มันก็จะมีเนินเล็กๆนะครับ โยนตัวบ้างนะครับ อย่างนี้ก็ทำได้ดีครับ เก็บรอยต่อพวกรอยถนนนะครับ ระหว่างแผ่นคอนกรีต คลื่นคลื่นของคอนกรีตเนี่ย เก็บได้เนียนเลยนะครับ เรียกได้ว่าคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะครับสำหรับ Profender Fitz นะครับ ตรงรุ่น Toyota Alphard Vellfire สามสิบ ราคา สี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น แล้วก็จะมีพัฒนาเพิ่มเติมให้ตัว Toyota Alphard Vellfire โฉม ยี่สิบ ด้วยนะครับ ยังไงคนใช้โฉม ยี่สิบ ก็อดใจรออีกนิดนึงนะครับ ยังไงมีผลิตภัณฑ์ดีๆจาก Profender ออกมาแน่นอน เดี๋ยวตรงไปถึงสี่แยกแล้วเราจะเลี้ยวซ้ายวนกลับไปที่ RePower ลาดพร้าววังหินนะครับ จะได้ลองความเร็วระดับหนึ่งในส่วนของถนนลาดยาง มาคนเดียวตีรถเปล่ายังขับสบาย ถ้าเพิ่มโหลดคนโดยสารด้านหลังนะครับ ถ้ามีสัมภาระเพิ่มโหลดนะครับ มีคนนั่งตั้งแต่สี่คนขึ้นไปก็คือที่นั่งคนขับ ที่นั่งผู้โดยสารตอนหน้า แล้วก็ที่นั่งผู้โดยสารตอนกลางนะครับ อาจจะมีสัมภาระในการไปเที่ยวต่างจังหวัดนิดนึง ก็ปรับค่าความหนืดให้เหมาะสมกับน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นได้ครับ จะช่วยให้รถขับดีขึ้นนะครับ ค่าความแข็งอ่อนเนี่ย นอกจากเราจะปรับให้รถขับดีแล้ว อย่างเวลามีคนนั่งเราก็ควรปรับให้หนืดมากขึ้นนะครับ เพราะว่าเขาเรียกว่ามันมีน้ำหนักเหนือสปริงที่เพิ่มขึ้น มันก็จะไปทำให้สปริงยุบตัวได้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นตัวโช๊คเองก็จะต้องต้านการเต้นของสปริงให้ดีมากขึ้นด้วยนะครับสำหรับคนที่ใช้ Toyota Alphard Vellfire สามสิบ อยากหาโช๊คดีๆใส่สักชุดในงบประมาณที่ไม่สูงเกินไปเป็นโช๊คพร้อมสปริงนะครับ แนะนำตัวนี้เลยครับผม Profender Fitz ราคา สี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นคุ้มแน่นอนครับผม ฝากช่องทางพวกเราด้วยครับ RePower Thailand นะครับ ทาง YouTube Channel ฝากกดไลค์ กด Subscribe Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดติดตามนะครับ พวกเราจะนำผลงานการรีวิวช่วงล่างนะครับ ความสวยงามการเปลี่ยนล้อแม็กยางนะครับ หรือดูตัวอย่างสินค้าผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท repowerthailand ดอท คอม ครับ ไงฝากพวกเรา RePower นะครับ ร้านติดตั้งช่วงล่างล้อแม็กยาง และอุปกรณ์แต่งรถอื่นๆอีกมากมาย